เมื่อวานนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ค่ะ
ประเด็นเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาครับ
อืม
นักข่าวก็ตามถามเพราะว่าบางจุดเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ฝั่งกัมพูชาใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์
อืม เออมา เป็นโล่มนุษย์
แล้วก็ไม่ยอมย้ายออกไปแม้ว่าในพื้นที่เนี่ยชัดเจนแล้วว่า
ค่ะ
ผมเชื่อว่า
เป็นพื้นที่ของไทย
อืม
ทหาร
แล้วตอนนี้สถานการณ์
อย่างดีนะ
ก็ดูเหมือนฝั่งกัมพูชามีความเคลื่อนไหวทางการทหารผิดปกติ
ค่ะ
นักข่าวก็ถามว่า
แต่ว่าเกิดขึ้น
ถ้าจำเป็นต้องตอบโต้คือต้องปะทะกันอีกรอบอะ
ค่ะ
นะกองทัพทำได้ไหม
ไม่มีไม่
อืม
ให้อำนาจกองทัพเลยใช่ไหม
อืม
ไปฟังนายกตอบว่ายังไง
ดุลพินิจเราพร้อมมากกว่านะครับ ศัพท์นี้ผมเชื่อว่าก็ยังทหารซึมซับเป็นอย่างดีนะแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสับเนี่ยนี้ นี่คือสิ่งที่ผมมั่นใจว่าเกิดขึ้นที่ชายแดนของเรานะครับ
ครับ
ไม่มีไม่มี ก็คือท่าน ท่านใช้
พี่เอาวางทิ้งไว้ก่อน
ดุลพินิจ ของ การทหารได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องเหลียวหลังนะครับ พวกเราพร้อมที่จะสนับสนุน แล้วก็
คือท่านไฟเขียวให้กองทัพ ดำเนินการ
ไฟเขียว ไฟเขียวผ่านตลอด
อ้อ ไฟเขียวผ่านตลอด
ถามย้ำตอนท้ายไฟเขียวให้กองทัพผ่านตลอด
ค่ะ
ผ่านตลอด
เออ
นะแล้วให้มั่นใจว่าเราสนับสนุนเต็มที่
ค่ะ
ไม่ต้องเหลียวหลัง คือคำพูดที่สำคัญนะ
ค่ะ
คือไม่ต้องระวังหลังอะ
อืม
อย่างเทียบกับ
ก่อนหน้านี้อืม
ก่อนหน้านี้อะเทียบก่อนหน้านี้
ค่ะ
ทำอะไรไป
อืม
มั่นใจไหมว่าข่าวจะไม่รั่ว ทำอะไรไปมั่นใจไหมว่าจะไม่ถูกเพ่งเล็ง
เออ
นะเพราะมีคลิปอังเคิลไง
ค่ะ
แต่ยุคนี้ เต็มที่สนับสนุนแต่ไม่ได้หมายความว่า ยกภาระไปให้กองทัพหมดไม่ใช่
ค่ะ
มหาดไทยก็ยังต้องทำงานอยู่ในการเสริมแนวหลัง
ค่ะ
หน่วยงานต่างๆก็ยังทำงานแล้วทหารเขามีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยอยู่แล้วถ้าหากมีการปะทะก็พูดง่ายๆก็กองทัพก็ดำเนินการได้เลยป้องกันตนเอง นะตามหลักปฏิบัติ
ค่ะ